สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปภาพตลาด Tfex รอบวัน และปรับกลยุทธ์เทรด Night Session กันนะครับ วันนี้ครับทิศทางของตลาดหุ้นไทยดูเหมือนจะสามารถที่จะสวนทางกับ ทิศทางตลาดหุ้นเอเชียได้นะครับ เราเนี่ยบวกอยู่เกือบประเทศเดียวนะครับ ในเอเชียเนี่ยมีบวกแค่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็บวกมาแค่ สิบสอง จุดนะครับสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ยบวกไปประมาณ เจ็ด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าบวกได้ดีนะครับ SET ห้าสิบ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุด บวกขึ้นมาได้ หก จุด นะครับ หรือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ครับหุ้นกลุ่มนำธนาคารใหญ่เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่มีผลการประชุมกนง.ออกมาเมื่อวานนะครับ มีมติ สี่ต่อสาม อย่างที่ได้ฟังฝ่ายวิเคราะห์ของเราได้มีการรายงานไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนแนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะมีการขยับขึ้นในการประชุมครั้งถัดๆไป ครับ มีโอกาสสูงทีเดียว ซึ่งก็ทำให้เทรนด์ของนะครับตัวของหุ้นกลุ่มธนาคารวันนี้ฟื้นตัวแข็งแกร่งทีเดียว นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรายตัวนะครับ มาดูตลาดหุ้นในเอเชียว่ามี ทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับ ฮั่งเซ็งฮ่องกงวันนี้กลับมาลบนะครับ ตอนแรกก็บวกอยู่นะครับ แต่ปิดลบไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จีนนี่ลบไป ยี่สิบสอง จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดหก เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ พอๆกันเลยนะครับ ฟิลิปปินส์ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินโดนีเซียลบไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ยลบกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ลดกันประปราย แล้วก็ ยุโรปเนี่ยเปิดแล้วก็แกว่งตัวในกรอบจำกัดเหมือนกันนะครับ ดัคก็ลบไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสนะครับลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟูซี่ร้อยเนี่ยลงไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้พลิกกลับมาบวกได้ หนึ่งร้อยสิบสอง จุดนะครับแต่ก็เป็นการบวกเพียงเล็กน้อย ภาพรวมนะครับตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ที่แถวๆ สามสิบสี่จุดสี่หก ดูเหมือนจะเริ่มที่จะมีการแข็งค่าบ้างนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เริ่มที่จะถอยต่ำกว่า สามสิบสี่จุดห้า ซึ่งก็ต้องจับตานะครับว่าต่างชาติเนี่ยหลังจากที่เขามีการขายสุทธิมา สี่ วันติดนะครับหลักพันล้านต้นๆนะครับแล้วก็ short TFEX ด้วยเนี่ย จะกลับมาซื้อหรือเปล่านะครับวันนี้แรงซื้อแบงค์เนี่ยหนาแน่นก็พอมีความหวังเหมือนกันว่า ยอดวันนี้จะเห็นไปในทางบวกนะฮะเดี๋ยวคงต้องลุ้นกันถ้าซื้อ Tfex กลับมาเยอะนะครับก็มีโมเมนตัมที่ดีครับพรุ่งนี้อาจจะมีแรงส่ง ทำให้ มีการฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับเป็นไปได้เหมือนกันส่วนตัวของ น้ำมันนะครับเดี๋ยวให้ดูกราฟน้ำมันเลยนะครับตัวของน้ำมันเนี่ย โอ้ก็ช่วยหนุนปตท.สผ.ให้ดูปตท.สผ.กันนะครับขึ้นไป high วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบนะครับอาจจะลดช่วงบวกลงมาพอสมควรแต่ว่า ทิศทางเนี่ยมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับตามราคาน้ำมันดิบ นะครับถ้าเราดูเนี่ยราคาน้ำมันนี่ก็มีการ ปรับตัวยืนแถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญได้นะครับมีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะวิ่งขึ้นไปถึงได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับซึ่งเป็น high เดิมของเดือนมีนาแต่เดี๋ยวเราดูเป็น step by step ไปก่อนนะครับในช่วงนี้ ครับหุ้นที่ Impact ตลาดวันนี้นะครับ ก็หลักๆแล้วหนึ่งเนี่ยเป็นปตท.สผ.แหละนี่ก็ช่วยดัชนีไว้นะตามมาด้วยว่าตัว ไอ วี แอล นะครับบวกมา สองบาทห้าสิบ ก็หนุนดัชนีมา หนึ่งจุดเหมือนกันนะครับแล้วก็ บี บี แอล KBank เอส ซี บี เค ที บี เนี่ยก็ จับมือกันบวกมานะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ช่วยหนุนดัชนี ถือว่าแบงค์เนี่ยโดดเด่นทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ตามมาด้วย ที ที บี วันนี้ก็บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับตัวที่ดึงตลาดวันนี้ก็จะมีนปตท.แต่ก็ย่อแค่ช่องเดียวนะครับมี อี เอ นะครับ เอ โอ ที เอส ซี จี พี อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีการย่อตัวลงมาแต่ก็ไม่ได้ฉุดอะไรมากมายนักนะครับ ดูนะครับวันนี้กลุ่มแบงค์เนี่ยโดดเด่นนะฮะจากกราฟเนี่ย บี บี แอล เนี่ยก็ชูดขึ้นมาแรงนะฮะก็แนวต้านถัดไปเนี่ยก็จะไปเจอแถวๆบริเวณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแถวๆหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเนี่ย เป็นแนวต้านนะครับถ้าฝ่าขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีสัญญาณเชิงบวกได้นะครับสำหรับตัว บี บี แอล แล้วก็ตัวของนะครับ เอส ซี บี ตอนนี้กลับมา ยังไม่ได้บวกแรงมากนักนะครับแต่ก็ถือว่าทรงตัวได้ดี หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นะครับแนวต้านหนึ่งร้อยสิบห้า บาทซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแบงค์เนี่ยเริ่มที่จะมีสัญญาณกลับตัวทุกตัวนะครับก็สำหรับตัวของ KBank ใน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า เป็นแนวต้านถัดไปนะครับใหญ่ๆก็หนึ่งร้อยหกสิบ ที ที บี นะครับทำรูปแบบคล้ายๆกับเรียกว่า Double Bottom นะครับแบบ W shape เนี่ยก็มีโอกาสที่จะฝ่าขึ้นไป เกินหนึ่ง ร้อย บาทสามสิบเนี่ยมีโอกาสฝ่าขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะ ดูแบงค์เล็กเป็นทางเลือกด้วยก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะมี volume block trade เข้ามา volume block trade เยอะวันนี้ก็มีจัสมินนะครับวันนี้ก็เริ่มที่จะกลับมา ยืนแถวๆบริเวณสามบาทหกสิบได้มีลุ้นนะครับกลับขึ้นไปทดสอบก็ประมาณสามบาทแปดสิบแล้วก็สี่บาทนะครับสำหรับตัวของจัสมินแล้วก็ตัว True นี่ก็มี volume เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่คงต้องตามดูหน่อยยังติดดูเหมือนจะติดแนวต้านอยู่นะครับก็ยังไง มองแนวต้าน แรกไว้ที่แถวแถวสี่บาทแปดสิบนะครับตัว True ก็มี volume block trade เหมือนกันนะครับตัวที่ หลายวันที่ผ่านมาปรับตัวได้ดีกันกุลเนี่ยเริ่มมีการพักตัวแล้วนะครับก็อาจจะดูสนใจเนี่ยก็รอย่อแนวรับดีกว่านะครับสักห้าบาทเจ็ดสิบห้าถอยลงมานะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าประเด็นเรื่องกัญชาวันนี้ก็ ถือว่ามีการ sell on fact กันในหลายๆตัวเหมือนกันนะครับในเรื่องของธีมกัญชงกัญชาหลายๆตัวนะครับตัวเล็กๆก็เริ่มมีการถอยลงมา ดี โอ ดี นี่ก็เริ่มมีลดช่วงบวกลงมาจากแรงทำกำไรนะครับ เอส ห้าศูนย์ เอ็ม สองสอง นะครับกลยุทธ์เนี่ยจริงๆแล้ววันนี้เรา wait and see เพราะว่าไม่ยังคิดว่ายังมาไม่แรงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องจับจับตาดูนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดยอด Tfex กลับมาเป็นบวกนะครับแล้วก็โมเมนตัมดีเนี่ยก็อาจจะพิจารณาถึงฝั่ง long มากกว่า short นะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกลยุทธ์วันพรุ่งนี้นะครับครับมาปิดท้ายในส่วนของราคาทองคำครับ ทองคำเนี่ยก็แถวๆบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เนี่ยแถวๆนี้นะครับเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะฮะตั้งแต่หนึ่งแปดห้าห้า ขึ้นไปเนี่ยมีเส้นห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันเนี่ยแล้วก็เส้นสองร้อยวันเนี่ยขวางเอาไว้นะครับถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสย่อนะครับ แนวรับโลเดิมก็หนึ่งแปดสามเจ็ดแถวๆนั้นซึ่งก็จะเป็นโลเดิมในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อมาบ้างนะครับแต่ว่าการซื้อมันก็เป็นการเหมือนกับเป็นการหวนกลับมาซื้อแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่หยุดขายไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของ ดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับเรื่องของความกังวลเรื่องของการคุมเข้มทางการเงินของเฟดมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแลทองคำเนี่ยอาจจะยังไม่ไปไหนเท่าไหร่แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ต้องดูคือตัวเลข ซี พี ไอ สหรัฐวันศุกร์นักลงทุนคงรอคอยตัวเลขนี้แล้วก็ จดจ้องกันนะครับในช่วงค่ำคืนวันศุกร์ทำให้คืนนี้ผมมองว่าน่าจะไปไม่ไกลนะครับแล้วอาจจะยังไม่ได้มีแกลบทำกำไรอะไรมากนัก พอร์ตว่างแนะนำรอก่อนนะครับส่วนกลยุทธ์ที่เราได้ให้ไว้เนี่ยฝั่ง short ถือต่อได้นะครับรอย่อลงมาเนี่ยก็ไม่ต้องเน้นคำใหญ่มากนะครับหนึ่งแปดสี่ศูนย์เนี่ยก็ทยอยทำกำไรมาหนึ่งแปดสี่ศูนย์ หนึ่งแปดสามศูนย์นะครับช่วงนี้เน้น gap ทำกำไร ไม่ต้องกว้างมากนะครับ ครับก็ยังไงขอบคุณสำหรับ ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มีการทักทายเข้ามา ทุกช่องทุกช่องทางเลยนะครับที่ ได้ติดตามเรานะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ